ม่านน้ำตกสวยซ่อนตัวอยู่กลางขุนเขาและหมอกขาวแห่งเขาค้อ สายน้ำที่ไหลผ่านกาลเวลา ทั้งเย็นชุ่มฉ่ำและอบอวลด้วยกลิ่นอายธรรมชาติอย่างแท้จริง ที่นี่ไม่ได้มีดีเพียงแค่ความงดงามเท่านั้น แต่ยังมีมนต์เสน่ห์ของอดีต ที่รอให้ทุกคนได้มาค้นพบและสัมผัสด้วยหัวใจ น้ำตกศรีดิษฐ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ น้ำตกศรีดิษฐ์เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ค่าเข้าชมสำหรับคนไทยผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาท ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าฟรีนะคะ
อันนี้บรรยากาศวันศุกร์นะคะ เป็นช่วงเดือนสิงหาคม เป็นช่วงหน้าฝนนะ น้ำตกต้องเยอะแน่ๆเลย น้ำต้องเต็มแน่ๆเลย รถจอดไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็เดินเข้าไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำตกศรีดิษฐ์ ทางเข้าก็จะมีร้านขายของฝากร้านอาหาร ค่อนข้างเงียบเหงา เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์หรือเปล่า
ก้าวแรกที่เราได้เดินเข้าไปก็สัมผัสได้ถึงความสุขและความสงบของที่นี่แล้วค่ะ รู้สึกเย็นสบายและเหมือนได้รับอากาศบริสุทธิ์อย่างเต็มที่
ไม่มีใครมาเล่นกับเราเลย มากันสี่คน แล้วก็มีอยู่แค่สี่คน
เรารู้สึกว่าบรรยากาศจะเงียบไปสักหน่อย อาจเพราะตอนที่เรามาเป็นช่วงที่ฝนตกชุกมาก ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้เพราะกระแสน้ำค่อนข้างแรง นักท่องเที่ยวเลยไม่ค่อยเยอะ ร้านค้าก็เลยเงียบเหงาตามกันไปน้ำตกศรีดิษฐ์มีเส้นทางให้เดินศึกษาธรรมชาติด้วยนะคะ รอบน้ำตกโอบล้อมด้วยป่าสนและต้นไม้ใหญ่ มีต้นไผ่เรียงรายไปตามทางเดิน ทำให้ที่นี่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี น้ำตกศรีดิษฐ์เป็นน้ำตกหินชั้นขนาดใหญ่ที่มีเพียงชั้นเดียว แต่สูงถึง สามสิบ เมตร และกว้างกว่า ห้าสิบ เมตร ถึงจะเป็นน้ำตกชั้นเดียว แต่กลับมีน้ำไหลตลอดทั้งปี เพราะที่นี่คือหนึ่งในแหล่งต้นน้ำสำคัญของลำน้ำเข็ก เสียงน้ำที่ตกกระทบหินดังคลอไปกับเสียงลมพัดของป่าสนรอบด้าน ทำให้บรรยากาศเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ และนอกจากนี้น้ำตกศรีดิษฐ์ยังเคยเป็นพื้นที่ตั้งฐานของอดีตคอมมิวนิสต์ในเขาค้อ ซึ่งปัจจุบันคงเหลือหลักฐานบางส่วนให้ได้เรียนรู้ เช่น บ้านพักเก่า ครกตำข้าวเก่า และร่องรอยวิถีชีวิตในอดีต จึงทำให้น้ำตกศรีดิษฐ์เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้และที่พักใจในเวลาเดียวกันค่ะ น้ำตกศรีดิษฐ์ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์